วิธีการทอดผ้าบังสุกุลที่ถูกต้อง ปฏิบัติอย่างไร เราไปดูขั้นตอนการทอดผ้าบังสุกุลพร้อมกันเลยครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูหลักการและวิธีการทอดผ้าบังสุกุล เนื่องในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพนะครับ ว่ามีวิธีการปฏิบัติอย่างไรท่านผู้ชมที่ไปร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลศพ ไม่ว่าจะจัดที่บ้าน หรือว่าจัดที่วัดก็ตาม เมื่อพระสงฆ์สวดพระอภิธรรมจบแล้ว จะเป็นทำนองภาษาบาลีล้วนที่เรียกว่าทำนองหลวงก็ดี หรือทำนองพื้นบ้าน ก็ตาม หลังจากสวดเสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่ฝ่ายพิธีกรก็จะบอกให้เจ้าหน้าที่นั้นลาดผ้าภูษาโยง สมมุติว่าวันนี้พระสวดจบแล้ว เจ้าหน้าที่ได้ลาดผ้าภูษาโยงเรียบร้อยแล้ว วันนี้ผ้าภูษาโยงก็จะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามาถ่ายคลิปสาธิตการปฏิบัติให้ท่านผู้ชมได้ชมที่วัดยางกวงนะครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ลาดผ้าภูษาโยงดังที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะครับ หลักและวิธีการปฏิบัติของพิธีทอดผ้าบังสุกุลก็คือ ทางฝ่ายพิธีกรเจ้าภาพจะได้เชิญแขกผู้ใหญ่ หรือท่านที่เคารพและนับถือเป็นตัวแทนเจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุล ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ หลักปฏิบัติก็คือ เราจะทอดผ้าอย่างไร มีหลักปฏิบัติและวิธีการอย่างไร ผมเชื่อว่าหลายท่านนั้นเคยไปร่วมอยู่แล้ว ท่านผู้ชมลองสังเกตดูครับว่า เมื่อท่านเป็นผู้ถูกเชิญทอดผ้านั้น ท่านทำอย่างไร มีหลักและวิธีการปฏิบัติอย่างไรนะครับ ขออนุญาตสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ชม หลังจากที่ท่านผู้ชมได้รับผ้าบังสุกุลจากเจ้าภาพมาแล้ว เมื่อมาถึงหน้าอาสน์ท่านจะนั่งลงหรือยืน สมมติว่าพระสงฆ์ยืนนั่งอยู่ด้านหน้าผมก็คือด้านในอาสน์นี้นะครับ ท่านจะยืนอย่างนี้ หรือว่านั่งคุกเข่าต่อหน้าพระสงฆ์อย่างนี้ ก่อนที่จะนั่งหรือยืน ผมขออนุญาตเรียนกับท่านผู้ชมครับว่า ข้อสังเกตก็คือถ้าอาสน์ต่ำ เมื่อท่านรับผ้าบังสุกุลจากเจ้าภาพมาแล้ว ผมแนะนำให้ท่านนั่งลงก่อนครับ แบบนี้ โดยหันหน้าเข้าหาพระสงฆ์แต่ยังไม่ต้องทอดผ้าบังสุกุล รอให้ครบทั้งสี่ท่านก่อนจึงจะ ทอดผ้าบังสุกุลพร้อมกัน ซึ่งคำว่าทอดนั้นก็หมายถึงการวางไว้นั่นแหละครับภาษาพระใช้คำว่าทอด นะครับ แต่ถ้าอาสน์สูง การที่เรานั่งบางครั้งมันก็ไม่เหมาะ เพราะว่าเวลาทอดผ้าบังสุกุลเนี่ยครับมันจะ ยกสูงไปนะครับซึ่งก็ หลายท่านก็ทอดไม่ถึง ก็เอาเป็นว่า ถ้าอาสน์ต่ำอย่างนี้ ท่านควรนั่งครับ ถ้า อาสน์สูง ท่านควรยืนครับ แต่ว่าขอให้ยืนห่างจากที่นั่งอาสน์พอสมควร แค่นี้ก็ได้ชื่อว่าถวายความเคารพต่อพระสงฆ์แล้ว แต่ข้อที่ไม่ควรทำก็คือว่าถ้าอาสน์ต่ำแบบนี้ ท่านไม่ควรยืนครับ เพราะว่าจะกลายเป็นว่าเราเนี่ย ยืน ค้ำหัวพระสงฆ์ ซึ่งธรรมเนียมไทยเราถือว่าไม่ถวายความเคารพแด่พระสงฆ์ ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมสังเกตเอานะครับว่าควรยืนหรือควรนั่งนะครับพิจารณาเอานะครับ แต่เมื่อได้รับผ้าบังสุกุลมาแล้ว ถามท่านผู้ชมครับว่าการทอดผ้า หลักในการทอดผ้า ทอดอย่างไรนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ชมข่าวในราชสำนัก จะเห็นว่า ในหลวงของเรานะครับ ทอดผ้าบังสุกุลอย่างไร ทรงทอดผ้าบังสุกุลอย่างไร เราก็ปฏิบัติตามนั้นแหละครับถูกต้องแล้วนะครับ เมื่อได้รับมาแล้ววิธีการทอดผ้า ให้ท่านผู้ชมจับผ้าแบบนี้ และก็วางไป ด้าน บนผ้าภูสายโยง ประนมมือยกมือไหว้หนึ่งครั้ง และลุกขึ้น ไปนั่งที่รับรองเดิมณตรงจุดนี้ ผมก็แนะนำกับท่านผู้ชมสองอย่าง หรือข้อสังเกตให้ท่านผู้ชมสังเกตสองอย่างว่า เมื่อท่านรับผ้าบังสุกุลมาแล้ว อย่าทอดผ้าบังสุกุลตามแนวยาวของผ้าบังสุกุลอย่างนี้ แบบนี้นะครับ ผิดวิธีครับ การทอดผ้าบังสุกุล ต้องทอดแบบนี้เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเห็นชัดนะครับขออนุญาตครับ รู้สึกว่าจะมีอุปสรรคเยอะเหลือเกินวันนี้นะครับเพราะใกล้ค่ำแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลาเกือบ6 โมงแล้วนะครับที่ผมมาถ่ายคลิปสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ชม การทอดผ้าบังสุกุลไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็แล้วแต่ต้องทอดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อย่าทอดแบบนี้นะครับ ผิดวิธีครับ และอีกกรณีหนึ่ง ถ้าหากว่าท่านผู้ชมได้ไปร่วมงาน บำเพ็ญกุศลศพ เกี่ยวข้องกับข้าราชการทหารจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายพิธีการเราเรียกกันว่าอนุศาสนาจารย์ครับ เมื่อพระสงฆ์สวดแล้ว หลักปฏิบัติของฝ่ายอนุศาสนาจารย์หรือว่าธรรมเนียมปฏิบัติของทหารนะครับ จะเอาผ้าบังสุกุลนะครับมาเทียบไว้ด้านหน้าพระสงฆ์ ทั้งสี่รูปครับจะวางไว้แบบนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อเชิญมาทอดผ้าบังสุกุลแล้วนะครับ ทาง แขกผู้มีเกียรติที่เชิญมาทั้งสี่ท่านพร้อมแล้วก็จะจับผ้าบังสุกุลเหมือนกันครับก็จะทอดแบบนี้นะ แล้วก็ยกมือไหว้ อันนี้คือธรรมเนียมปฏิบัติและหลักปฏิบัติ และอีกข้อหนึ่ง อยากจะ แนะนำกับท่านผู้ชมก็คือว่า เวลามาทอดผ้าบังสุกุลนะครับท่านไม่ต้องกราบครับ ซึ่งหลายท่านนั้นกราบ ผม คิดว่ามันไม่เหมาะสมที่จะมากราบเพราะอะไรล่ะครับ ไม่ใช่ว่าการกราบพระไม่ดีนะครับการกราบพระกราบเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่บังควรทำอยู่แล้วครับในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธก็ถวายความเคารพแด่พระสงฆ์ครับ แต่ขณะที่ท่าน มาทอดผ้าบังสุกุลแล้วมากราบพระเนี่ย ข้อพิจารณาก็คือ การกราบพระ ต้องกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ใช่ไหมครับมือหน้าผาก และก็หัวเข่าอีก2เป็น5เรียกว่าครบทั้งองค์5แต่ขณะที่ท่านทอดผ้าบังสุกุลเนี่ย บางครั้งต้องขออนุญาตเรียนกับท่านผู้ชมตรงๆว่า มันไม่สง่างามนะครับไม่สง่างามยังไง บางคนก็กราบที่อาสน์ขอโทษพอก็มือลงก็ทำมือแป๊บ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 อย่างเงี้ยครับ มันกลายเป็นว่าเอ๊ะ กราบพระแต่ไม่สง่างาม บางคนกราบที่พื้นนะครับหัวก้มมีแต่มือลงครับ มันก็เกิดความไม่สง่างามใช่ไหมครับในการปฏิบัติพิธีและก็ในการประกอบพิธีเพราะฉะนั้นผมขอแนะนำท่านผู้ชมที่ไปร่วมการบำเพ็ญกุศลศพ ถ้าท่านถูกเชิญทอดผ้าบังสุกุลก็ดีถูกเชิญถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ก็ดีท่านไม่ต้องกราบครับ ไม่ต้องกราบทำอย่างไรครับเมื่อนั่งพร้อมกันเรียบร้อยแล้ว สมมติว่าท่านเป็นคนแรกท่านก็เหลียวซ้ายพอพร้อมแล้วนะครับท่านก็ สมมุติว่าผ้าบังสุกุลวางไว้แบบนี้ เมื่อพร้อมแล้วท่านก็ยกผ้าบังสุกุล จับแบบนี้และทอดลงบนผ้าภูสายโยงเสร็จเรียบร้อยท่านก็ประนมมือน้อมศีรษะลงเล็กน้อยยกมือไหว้ กลับเข้านั่งประจำที่รับรองเดิมอย่างนี้สง่างามกว่าไหมครับ โดยที่ไม่ต้องกราบอย่างที่กระผมว่า เช่นเดียวกัน การถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ก็เช่นเดียวกันครับหลักปฏิบัติเหมือนกันครับท่านผู้ชมเมื่อมาถึงอาสน์ให้ท่านนั่งพักคอยหรือจะนั่งชันเข่าก็ได้ เห็นว่าท่านผู้มีเกียรติทั้งสามท่านหรือทุกท่านที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเราถ้าเราเป็นคนแรกถ้าเราเป็นคนสุดท้าย ก็หันดูข้างหน้าทางขวามือเราเขาพร้อมกันหรือยังเขาทำอะไรนะครับเมื่อพร้อมแล้วท่านก็ยกไทยธรรมนะครับ ประเคนพระสงฆ์ นะครับประเคนพระสงฆ์ พอพระสงฆ์รับเรียบร้อย ท่านก็ ประนมมือยกมือไหว้ และกลับเข้านั่งประจำที่รับรองเดิม เท่านี้ก็ได้ชื่อว่า ประเคนไทยธรรมและเกิดความสง่างามเป็นบุญญกิริยาที่ควรแล้ว นี่คือหลักวิธีการทอดผ้าบังสุกุลวิธีปฏิบัติตามธรรมเนียมของศาสนาพุทธเรานะครับว่าวิธีปฏิบัตินั้นควรปฏิบัติอย่างไรที่จะก่อให้เกิดความสง่างามถูกต้องเหมาะสมเหมาะควรนะครับนี่ก็คือการสาธิตในการทอดผ้าบังสุกุล และประเคนเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่ควรปฏิบัติที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณ เมตตาบารมีของครูบายางพวงพระ อาจารย์พระครูปลัดสุรเดชที่ได้เมตตาอนุเคราะห์สถานที่ ที่อาสน์ศาลาการประเรียนแห่งนี้นะครับ เป็นจุดสาธิตในการทอดผ้าบังสุกุลให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สาระน่ารู้เหล่านี้จะนำมาฝากกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับทางช่องสาระนะครับก็ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามในคลิปต่อไปจะเป็นสาระเรื่องอะไร เกี่ยวกับอะไรท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไป วันนี้ขอขอบคุณเมตตาบารมีของครูบายางพวงพระครูปลัดสุรเดชนะครับ และท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการในช่องของสาระนะครับของผมขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับว่า ตอนนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อช่องนะครับเป็นช่องสาระสาระนะครับก็นำสาระข้อคิดอย่างนี้มาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับโชคดีมีความสุขกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ